เดี๋ยวรอเรือมานะท่านผู้ชมปทุมธานีชัดเจนนะครับ
เรือมาแล้วค่ะเรือมาแล้ว
คุณบ่าวซิมคนหล่อนะฮะ
เนี่ยคือการจำลองเหตุการณ์นะตาม จี พี เอส ของคุณเรือของคุณแตงโมนะที่ตกไปในวันนั้นนะฮะ
ตอนนี้ไฟจากสะพานพระรามเจ็ด ก็ยังเปิดอยู่
ก็
พระรามเจ็ดสะพานเปิด
คือ
ตาม
ไฟเปิดตลอดนะคุณไม่ใช่สะพานพระรามแปด
ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับฟังว่า มันเป็นประเด็นที่สำคัญท่านผู้ชมครับว่าเอ้ย
เจ็ด เจ็ดนี่เปิดตลอด
ใช่
แปดนี่มีปิด
คุณกติกเขา เผยแพร่ภาพ ที่เขาถ่ายรูปคู่กับคุณแตงโม
เดี๋ยวว่างๆจะขึ้นไปด้านบนซะหน่อย
ที่สะพานพระรามแปดเวลาประมาณสามทุ่ม
ด้านบนตรงสะพานพระรามแปดไอ้ที่มันสูงสุดเลยอ่ะ
ขึ้นไปได้เหรอ
มันขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ต้องมีบัตร
เวลาสามทุ่มเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ทำไม มันต้องมีเจ้าหน้าที่ไปด้วยใช่ไหม
อืม
เวลาสามทุ่มนะ มีการเรียกว่า สรุปแล้วไฟพระรามแปดเนี่ยนะครับ
พี่เคยขึ้นไปยัง
มันปิดหรือเปิดกันแน่ นะฮะ
มันสวยมากเลยนะ
ก็มีการชี้แจงท่านผู้ชมครับ มีการชี้แจงจากกทมครับ ชัด เวลาปิดไฟพระรามแปด ปมข้องใจแก๊งสปีดโบ๊ท แก้เวลาภาพบนเรือ ประชาชนเขาตั้งข้อสงสัยนะครับ ในเรื่องของเวลาในมือถือของกลุ่มเพื่อนแตงโมที่อยู่บนเรือ
ใบพัดสำรอง
ซึ่งได้นำไปเปิดในรายการโหนกระแส
พยานก็ที่จมอะวัตถุพยานก็คือใบพัดตัวจม
มีข้อสงสัยเวลาในมือถือมีการปรับแต่งหรือไม่
ยังอยู่ในน้ำครับยังไม่ได้งม
โดยพบว่ามีภาพของกระติก แสดงเวลาตั้งแต่สี่ทุ่มหกนาที
เขาว่าจะงมนะพี่แต่ว่า
และเวลาสี่ทุ่มสิบสามนาทีด้านหลังเป็นสะพานพระรามแปด
น่าจะไม่ใช่วันนี้ ครับ
ที่ยังมีไฟติดอยู่ แต่พบว่าตามปกติไฟจะถูกปิด
เขาเอาเรือลงมาแล้วก็เหมือนวอร์มเครื่องอะพี่
ในเวลาสามทุ่ม ผู้สื่อข่าวนะครับจากข่าวสด
ประมาณสองเอยสี่ห้าเมตรเองห่างห่างจาก
ตรวจสอบจากกทม
ห่างจากท่า ประมาณนั้น ใช่
นะครับ พบว่าไฟส่องสว่างบนสะพานพระรามแปดจะเปิดปิดอัตโนมัติ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงหกนาฬิกาของวันถัดไป ส่วนไฟสีเหลืองหรือสีทองที่ส่องสายเคเบิล จะใช้เจ้าหน้าที่ควบคุมในการเปิดปิด โดยจะเปิดเวลา สิบแปดนาฬิกาและปิดเวลาสามทุ่ม แต่เวลาวันใบพัดประกาศ
ครับ กลับแล้วเหรอ ไม่ก็จะงมใบพัดเรือวันนี้ไหม แล้วแล้ว ไม่ประเด็นคือจะจะงมใช่ไหมแต่ไม่ใช่วันนี้นะ เออมัน มันต้องงมแน่นอนเพราะมันคือวัตถุพยาน เออ ไม่พี่ เรือมันยังวนเรือมันยังวนอยู่แถวนั้นอยู่เลยจะมาสดแทนปะล่ะ อ๋อ โอเค เมาแล้วเมาแล้วรั่วนะไกด์ ไกด์เมาแล้วรั่วนะ ไม่ไม่ไกด์บทที่ไกด์เขียนมารู้ว่าไม่รู้ว่าไกด์ไม่ได้เขียนรู้ว่าไกด์ไม่ได้เขียน อ่าโอเค อ่าโอเคแค่นี้แหละ แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ไม่รู้
กินกับพี่พีท เมาแล้วเปี้ยแล้วลิ้นเปี้ย
กระติกมาร้าย มีคนเอากระติกมาทุบที่ท่าเรือพิบูลสงครามด้วยนะคะ
ก็ คือจริงๆเขาจะให้มาตรวจตอนเช้า ตอนแรกเขาบอกอย่างนี้นะพรุ่งนี้บอมมาตรวจตอนเช้าถ้ามันยังนั้นอยู่บอมก็มาทำงานแทนฉันบอมก็เลยบอกว่า พี่ใหม่ ถ้าพรุ่งนี้ยังไงก็ไม่เป็นตรวจยังไงก็ไม่เป็นแต่ถ้าแกจะให้ตรวจทุกวันแล้วบอมถ้าบอมไปตรวจสมมติเราไปตรวจเจอวันที่สามแล้วมันเจอ แล้ววันก่อนหน้าเนี่ยเขาจะไม่สาบบอม เขาก็ถามว่าเออแล้วรอบที่แล้วบอมเสี่ยงทำยังไงบอมก็บอกรอบที่แล้วเสี่ยงก็บอม
บางบัวทองชัดเจนอุบลชัดเจนนะคะคุณวรรณบีสวัสดีครับ
ตอนนี้ยังไงก็ไม่
ขอให้พระเจ้าลงโทษแกอย่างหนัก ขอให้พระเจ้าลงโทษแกอย่างหนัก
ต้องมี
คุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคุณกนกวรรณจากอุบลนะครับสวัสดีครับ นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับอยู่กับสำนักข่าวราษฎร เบื้องต้นก็ต้องนะครับเรียกว่า เอ่อ รอนะครับเรือน่าจะกลับเข้ามาอีกครั้งท่านผู้ชมครับแล้วก็ได้ข่าวว่าที่สภ.นนทบุรีนะครับมีการ นะครับมีการตั้งโต๊ะเตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวใช่ไหมครับใครเอ่ย
แต่พี่ตายเนี่ยก็คือ
เชียงรายชัดเจนนครศรีชัดเจนนะอำนาจชัดดีครับนะลูกอีสานนะครับคุณทิ้งโมบายสวัสดีครับ พูดนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยืนผมยืนมาสองชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว
น้ำมาแจกตำรวจมาแจกเราก็ สนุกสนานกัน
เดี๋ยวรอเรือกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วผมก็คงจะต้องไปที่ท่าน้ำนนท์นะฮะ
พี่ต้องกลับไปท่าน้ำนนท์
นราธิวาสชัดเจนท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ หนึ่งแชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่ม
ตุ๊ด เขาแถลงข่าวเหรอ
ไม่แน่ใจแต่พี่เขาบอกว่าพี่ที่ช่องเขาบอกว่า มีการ
ใช่เขาจะแถลงข่าว
เอ่อตั้งโต๊ะแถลงข่าวน่าจะแถลงจากเรื่องการจำลองเหตุการณ์เรือ
หือ
ทำไมเรือไม่กลับมานั่นไงเรือจอดอยู่นั่นไงเรือมาแล้ว
พอไปกินเลี้ยงกี่ พอไปกินเลี้ยงกี่โมง อ้วนกับใคร
อ้วนไปไหนไม่รู้นี่
อ้าวไหนบอก
พี่อ้วนอยู่
อยู่อยู่อยู่ผมผมต้องไปนี่ด้วยกินเลี้ยงเพื่อนนัดหกโมงครึ่งแล้วเนี่ย
จะพา
ตอนนี้สองทุ่ม
โอ้ย
สองทุ่มครึ่งแล้วครับผมยัง
โยก
เพื่อนกินเมื่อไหร่ก็ได้เข่าทำได้แค่วันนี้
ไม่ไปถึงงานเลย ใช่ครับท่านผู้ชม ขอบคุณคุณสายชนนะ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับสิบเก้าแต่ยี่สิบนาฬิกา สิบเจ็ดนาทีเรือ มาที่จะเข้านะครับเอ่อจะผ่าน
เรือมาแล้วนะคะเรือมาแล้วนะคะ
ท่าพิบูลสงครามอีกครั้งครับฝากหนึ่งแชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่ม
รอ
สวัสดีคุณนิรามนนะ
เรือมาแล้วนะคะเรือมาแล้ว
ไกล คุณยมพบาลเดินดินจากมาเลเซีย
พี่ยมบาลอยู่เหรอ
ที่ใต้ยังน้ำท่วมอยู่ไหมครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ไม่ไม่โอปอน้ำล้นแล้ว
คุณเกียวจักรเลยนะ
น้ำลดแล้วเหรอ
ใช่
เพชรบุรีชัดเจนนะคุณพจมาศดีริ
คุณรัตดา
สงสัยต้องไปนะ ท่านผู้ชมฝากเข้าไปดูช่องไหนที่เขาไลฟ์สด
น่ารักคุณรัตดา
ที่สภ.เมืองนนท์ทีนะครับ
รักได้ถึงกี่คนคุณรัตดาถึง
ถ้า ยังไงแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
คนได้
คุณ เอ็น อาร์ บี แชร์แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรือกำลังมาฝากหนึ่งแชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่มคุณถนอมขวัญจากแกลง ครับสวัสดีครับ ห้วยขวางชัดเจนนะ
เรือกำลังแล่นมานะคะ
คุณแฮร์รี่พอตเตอร์สวัสดีครับ
อันนี้
อ่าสวัสดีครับคุณรัตดา
คุณดารุณีจากราชบุรีนะชัดเจนนะครับ
เรือน่าจะจอดอยู่ที่บริเวณนะคะใต้สะพานพระรามเจ็ดนะคะไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่า
ไม่มีใครไลฟ์ที่สภ. เลย น่าจะมีนักข่าวอยู่ แต่ว่ายังไม่ขึ้นไลฟ์สด ผมว่าคุณทศน่าจะอยู่นะคุณทศ คุณจินดาราหรือคุณคุณบอยแบงค์จากเบอร์ลินชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พี่ยมบาลสวัสดีค่ะยังไม่ได้กินค่ะยังไม่ได้กิน โอปอไม่ยอมเลี้ยงข้าวค่ะ
เลี้ยงไปแล้วตอนหน้าเรือนจำ
ฉันไม่ได้กิน
เออสวัสดีครับคุณพี่เรดเบิร์ด
โอปอพี่ ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นเงาคลื่นน้ำนะคะมันจะเป็นเงาคลื่นน้ำที่บริเวณแห่งนี้นะคะจะ
สบายดีครับพี่เรดเบิร์ด
ตอนนี้เรืออยู่ตรงบริเวณหน้าอปภ.
เป็นที่ที่ เพื่อนของคุณ
นะครับ
แตงโมนะคะมาวนเรือหาคุณแตงโมนะคะเพราะว่าตอนนี้จำลองเหตุการณ์ตามจริงนะคะตามจริงเหมือนที่เอ่อ เหตุการณ์ที่